Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ กับด่าน Mass Production EVA อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เล่นได้ช่วงละ สาม ด่านนะครับ มีเลเวลหนึ่งด้วยแสดงว่าอาจจะไปสุดที่เลเวลสิบหรือเลเวลยี่สิบเหมือนกับอีเวนต์ต่างๆนะครับอุ้ยอันนี้ตัวอะไรวะ ชื่อด่านว่า Annihilation นะครับเลเวลหนึ่ง ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เป็นธาตุอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปดู ผมเอาเซตหลักที่เคยใช้ในการสู้กับตำนานเขียวมาลองใช้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ฟาดแล้วติดหยุดเวลาด้วยนะครับ สู้ไปสู้ไป มอนกระจอกของมันจะเป็นธาตุโลหะนะ สงสัยเราอาจจะต้องเอาตัวตีโลหะมา อ๋อมีธาตุขาวด้วย ถ้ามีตัวตีโลหะมาก็ดีนะ ตีติดครีอะไรแบบนี้ ผมว่าเลเวลหนึ่งยังไม่ยากหรอก มันจะไปยากไอ้ด่านหลังๆเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยววันนี้ลองเล่นสักสามด่านดูก่อนละกันนะครับ มันมาช่วงหนึ่งไง แล้วก็เล่นมาถึงปุ๊บก็เล่นปั๊บเลยประมาณนี้ มีตัวอะไรบินใน <laughs> บินบนอากาศด้วยนะ ผลไม้เขียวสามเม็ด เดี๋ยวเราเปลี่ยนแป๊บหนึ่งได้ไหม ตัวนี้มันตัวอะไรอะ Mass Production EVA อืม มันก็คือชื่อด่านนั่นแหละ เป็นตัวไร้คุณสมบัตินะครับ เอาตองยองเข้าดีกว่า ตองยองโจมตีธาตุไร้คุณสมบัติได้ค่อนข้างดี เอาอิซานากิออกแล้วเอาอิซานามิเข้าแทนครับ โอเค อีกตัวหนึ่งธาตุขาวแล้วเอา เฮ้ยไม่ใช่ธาตุขาว ตัวตีโลหะแล้วเอานักวิจัยอากุไหม เดี๋ยวอนาคตอาจจะเอาเข้าเพิ่มด่านอื่นๆเดี๋ยวลองดูกัน เอ้ยกดผิด ต้องเล่นด่านสองสิ อันนี้มันด่านหนึ่ง ด่านสองนะครับ มา เอาตัว แต่มันจะตีติดโลหะหรือเปล่าไม่รู้นะ โอกาสติดก็น้อยอยู่ เราตอนที่เราอยากให้มันติดมันไม่ติดหรอก แต่เวลามันไปตีตัวที่ไม่ติดอ่ะ มันจะติด อย่างเมื่อกี้มันตีติดนั่นอ่ะ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่โลหะไง ไอ้แมสตัวเนี้ย เฮ้ย เลเวลสองผมมาสองตัวเหรอ อย่าบอกนะถ้าเลเวลสามโผล่สามตัวแบบนี้ป่ะ เลเวลสี่สี่ตัวอะไรแบบเนี้ย ต้องหาธาตุขาวมาโจมตีแล้วนะแบบนั้นนะ ไปอิซานามิ โจมตีมันเลยลูก แต่ตัวที่เราสู้ธาตุขาวได้มีเยอะอยู่นะ แต่ต้องเลือกด่าน เอ่อ เลือกตัวดีๆมาใช้ ตัวนี้มันโจมตีช้านะครับ ไม่ได้โจมตีเร็วมาก แต่ถ้ามันออกมาหลายตัวก็มีโอกาสที่จะ <laughs> เลี่ยงหลายรอบเหมือนกัน ถ้าเลเวลสามแล้วมันโผล่มาสามตัวเนี่ย แสดงว่า มันจะโผล่มาตามจำนวนด่านตามเลเวลแน่ๆครับ อย่างเลเวลห้าน่าจะโผล่มาห้าตัวแบบเนี้ย นั่นแหละ ตัวที่หนึ่งโผล่มา ถ้าเราเอาตัวโจมตีพื้นที่โจมตีระยะไกลมาก็น่าจะได้อยู่นะ เออเอาอย่างเอา ไซเบอร์พลังมาหยุดอะ มาชะลอมันไม่ให้มันเดินเข้ามาก็ก็ก็ได้อยู่นะเนี่ย ถ้าตัวที่สามโผล่มาแสดงว่ามันมาตามเลเวลแน่นอนครับ หวังว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะไม่งั้นด่านสิบนี่คือสิบตัว <laughs> เอาโจมตีก่อนครับ รีบๆจัดการซะ ไม่ติดป่าเถื่อนเนาะ อันนั้นไงโผล่ที่ตัวที่สามโผล่มาแล้วทุกคนโอเค แสดงว่ามันจะโผล่มาตามจำนวนเลเวลแน่นอน เตรียมใจได้เลยว่าเลเวลสิบนี่คือมาสิบตัวแน่ๆ คงไม่มีถึงเลเวลยี่สิบหรอกมั้งเนาะ โอเคเรียบร้อยครับ จบไปกับด่านนี้ เมื่อกี้มันได้ผลไม้มาเดี๋ยวผมมาอัปเกรดในตัวนี้ก่อนนะ เจที่เราได้มา นี่ เป็นร่างสามตุ้ม ปิดตาข้างหนึ่ง <laughs> โอเคเรียบร้อยก็คลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน มีตัวอะไรไหม อืมมีกระแทกเพิ่มมาหน่อยนึง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ครับ